นี่ค่ะเจ้าของร้านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนนี่แล้วนะคะ และวันนี้เราอยู่กันที่โคราชค่ะทุกคนวันนี้แอนพาทุกคนมาเที่ยวโคราชนะ แล้วก็พามาไหว้ย่าโมด้วยนะทุกคน และนอกจากการไหว้ย่าโมเนี่ยเราจะพาทุกคนไปทำบุญที่วัดศาลาลอยนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่เก็บอัฐิของย่าโมนะคะ ทุกคนซึ่งทางเราก็เป็นลูกหลานของย่าโมนะคะ ทุกคนบ้านเกิดเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของปี 2564 นะคะ ที่เราได้มาไหว้ย่าโมเนาะโอเค ก่อนอื่นเราต้องไปไหว้ย่าแล้วก็ไปขอพรท่านนะคะ ทุกคนเราไหว้ย่าโมเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว next station สถานีต่อไปเราจะไปวัดศาลาลอยนะคะ ทุกคน ซึ่งวัดศาลาลอยแห่งนี้เป็นวัดที่เก็บอัฐิย่านะคะ ทุกคนคือบรรยากาศเวลาตอนนี้นะ ร้อนเวอร์ บอกก่อนเลยทุกคน ร้อนมากมายนะคะ ทุกคนและอัฐิของย่านะคะ ก็ อยู่ในนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวทางเราจะพาไปดูด้านในสวนนะคะ มันมีน้ำตกมีสวน สวยงามสวยงาม กาแฟสด มีศาลาให้นั่งนะคะ มีน้ำตกด้วยทุกคนน้ำตกอยู่ด้านหลัง โอ้โหพอเข้ามาข้างในคือใหญ่เบิ้มบรรยากาศดีเวอร์
ร่มรื่นกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก
ร่มรื่นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคะน้องบอก นี่ทุกคน
เราไม่ได้เข้ามานานแล้วก็
มีน้ำตก นี่สวยอ่ะ นู่นน้ำตก นึกว่าเที่ยวต่างจังหวัดอยู่ ฮ่าฮ่าทุกคนนี่ เสร็จแล้วเราทำบุญไหว้พระที่วัดศาลาลอยกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนฉากหลังมันสวยไหมคะ เป็นภาพวาด
อยู่กับสาว
ที่สวยมากทุกคน นี่ เดี๋ยวพอเราเสร็จจากตรงนี้เราจะไป คาเฟ่กันทุกคน ไปทานข้าวนะคะ มีขนม มีข้าว มีคาเฟ่ มีของหวานนั่นแหละทุกคน ตอนนี้ก็น้ำตาลตกแล้วก็เริ่มหิวแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก่อนกลับกรุงเทพเนี่ยเราจะไปไหว้ศาลหลักเมืองกันทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชากาแฟนะคะทุกคน ซึ่งร้านนี้เขาก็จะมีพวกเมนูติ่มซำนะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม เมนูอาหารต่างๆ ไข่กระทะทรงเครื่อง ส่วนมากจะเป็นเมนูอาหารที่เป็นอาหารเช้าทุกคน เป็นเมนูเบรคฟาสต์นะคะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทางเราก็สั่งอาหารไปแล้วล่ะ เราสั่งติ่มซำไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามารออาหารกันนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศภายในร้านให้ดูเนาะ ว่าจะน่านั่งน่ากินแค่ไหน ติ่มซำมาครบแล้ว เนี่ย มุมกว้างไงของอาหารโต๊ะนี้ทุกคน
ทุกคนน่าอิ่มเอมมาก
ดู มุมกว้าง ติ่มซำที่นี่อร่อยนะคะ ใครที่ชอบทานติ่มซำนะ ร้านนี้ก็เป็นตัวเลือกนะคะ ทุกคน เมนูเยอะมาก รสชาติคือสามารถตีกับห้างใหญ่ๆได้เลยนะคะ นี่มีหมูยอทอดเดี๋ยวชิม
เออไม่ใช่หมูยอทอดเลย
นี่ เป็นหมูยอแท้ๆนะคะ Made in โคราช
อุ้ยหมูยอไม่แท้เป็นไง
หมูยอไม่แท้ก็คือไม่ใช่หมูยอ
ไม่ใช่แป้ง
<laughs> รสชาติดีนะคะ แต่เค็มไปนิดนึง เค็ม เพราะทางเราไม่กินเค็ม สำหรับใครที่ชอบกินเค็ม
ต้องไปกินแบบนั่น
ก็ปกติก็แบบอาจจะอาการปกตินะ แต่ใครที่ทานจืดอะถ้ามาเจอก็อาจจะเค็ม กินกับข้าวก็อาจจะพอดีทุกคน กินกับข้าวอะอร่อยเลยแหละ ทุกคนสำหรับร้านนี้นะคะ ใครที่ชอบทานติ่มซำนะ แนะนำนะคะ แล้วก็สำหรับมื้อเช้าพวกข้าวไข่ข้นหรือปาท่องโก๋อะไรพวกเนี้ย ต้องมาทานตอนเช้าทุกคน อันนี้มัน 11 โมงมันจะเที่ยงแล้วไง ทางเราก็ได้ทานพวก มื้อเช้ากินข้าวเหนียวหมูปิ้งมาแล้วไง ก็เลย ยัดไข่คนไม่ลงนะ <laughs> นั่นแหละ ใช่ ไข่คนไม่ได้นะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่ม หลั่งไหลเข้ามาในร้านละทุกคน คนเริ่มเยอะละ เพราะว่าเที่ยงด้วยแหละ ทุกคนมาทานข้าว แต่กะเพราร้านนี้น่ากินนะ นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นอะ ว่ากันอีกทีนะ ว่าจะไปไหน อาจจะไปนั่งร้านนมสวยๆ อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวแล้วนะคะ แล้วร้านข้าวตรงนี้เขามีร้านนมด้วยเว้ย มันก็จะมีพวกเมนูพวกนมปั่นน้ำปั่นอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีพวกขนมปังปิ้งด้วยนี่ ขนมปังปิ้งเรามาแล้วนะคะทุกคนนี่ อันนี้คือขนมปังปิ้งหน้าสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ น้ำปั่นของเราก็มาเช่นกัน ซึ่งอันนี้เป็นโอริโอปั่นนะคะ นี่โอริโอปั่น แล้วเดี๋ยวจะขึ้นหน้าร้านให้ดูนะ ว่าหน้าร้านเขาเป็นยังไงนะคะ ร้านตรงนี้ตั้งอยู่ที่เส้นสนามกีฬากลางนะคะ
กีฬากลาง แอป
ใครมาโคราชก็แวะมาเส้นนี้ได้นะ อยู่เส้นสนามกีฬากลางนะคะทุกคน นี่อันนี้เป็นเมนู
คาราเมลนมสด
คาราเมลนมสดนะคะทุกคนคือรสชาติดีเวอร์
ผมแดงด้วยนะแรดมากเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยทุกคน อันนี้เป็นเมนูโอริโอปั่น อันนี้อร่อยเหมือนกัน
โคตรแรดเลยครับ
เหลือเมนูอะไรคะ
เป็นจีโซดา
เหลือลิ้นจี่โซดานะคะ พวกเราสั่งข้าวไปด้วยนะทุกคน ซึ่งร้านนมกับร้านข้าวอ่ะ มันอยู่ใกล้กันเว้ย นี่มาแล้ว
อ๋อหลักฐานไง
อันนี้คื อเมนู
ลิ้นจี่โซดา
ลิ้นจี่โซดานะคะ
ท็อปไปด้วย
ใส่ prop ให้ ชิมได้ไหม อร่อย
หอมนะ
อ่ะ อร่อยค่ะ อุ้ยสตรอเบอรี่ชิ้นนี้คือใหญ่เบิ่ม นี่ค่ะเจ้าของร้านท่าดา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากร้านหน่อยค่ะ ร้านอยู่แถวไหนคะ
ค่ะ ร้านก็อยู่ตรงแถวโรงเรียนสวนหม่อนนะคะใช่ค่ะ
อ่าฮะ ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
อยู่ตรงข้าม เปิดอยู่ทุกวันเสาร์ค่ะ
อ๋อร้านอยู่ทุกวันเสาร์
อยู่ทุกวัน ใช่ค่ะ
โอเค เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่5 โมงถึง3 ทุ่มนะคะ
5 โมงถึง3 ทุ่มนะคะทุกคน ก็คือเมนูทางร้านมีประมาณไหนบ้างคะ
ก็จะมีนมสดนะคะ นมสดปั่นขนมปังปิ้งอย่างเงี้ยค่ะทั่วไปใช่
อันนี้ขายมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อ ยังไม่ถึงปีเลย
เพิ่งเปิด
อันนี้ก็
New Business ค่ะ
ขายดี
เออใช่
ขายดีทุกวันเนาะ
ขายดีทุกวันค่ะ
นั่นแหละ
โอเค
ใดๆก็ตาม ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากร้านด้วยอ่ะ ฝากร้านหน่อย
อ่ะ ฝากร้านยังไงก็มาชิมนะคะนมสดแล้วก็ขนมปังที่ร้านแฟนมิวคาเฟ่ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ฝากร้านหน่อย นะคะ ค่ะ มาแล้วและนี่ก็คือหมึกทอดกระเทียมนะคะทุกคน นี่หน้าตาน่าทานมากเลย แล้วมาในชิ้นที่ใหญ่เบิ่มมากๆนะคะทุกคนนั่นแหละใดๆก็ตามมาชิมกันนะคะ
ใส่น้ำมันเยอะๆเยอะ
เดี๋ยวเรามาชิมหมึกกระเทียมกันนะคะนี่
ตามสไตล์พ่อครัวร้านอาหาร
นะคะหมึกกระเทียม อือหือ อร่อย
อืมแต่อร่อย ใช่ได้ ผู้ชายทำใช่ ผู้ชายกินเหล้าอ่ะส่วนใหญ่ไม่ได้ทำกับข้าวหรอก
คือหมึกอะ
มันคือเรื่องจริงนะ
หมึกชิ้นใหญ่มาก
ถ้าทำแบบ แขนงมาแล้ว
ใช่
มีไข่ตุ๋นนะจ๊ะใช่ไข่ตุ๋นก็
ใช่ครับ รอสักครู่นะ ค่ะถ้าดาขนงหมูกรอบทุกคนมาแล้วนี่ ได้เยอะมาก
จานใหญ่จังวะ
จานใหญ่เวอร์ กินกัน10 คนก็ไม่หมดจริงๆ
ขอตัวให้ แบบ
แล้วเดี๋ยวเราจะโซโล่ก่อน
เราอยากกินผัก อะไรมันก็คือลูกคะน้า แม่นบอก
ลูกกระหล่ำ
ใช่ใช่ใช่
ลูกกระหล่ำเหรอ ลูกคะน้าลูกกระหล่ำ
มันเหมือนคะน้าแต่ว่าคือถ้า
แต่มันไม่โตมันไม่ใช่
ต้นโตคะน้ามันไม่ใช่อย่างนี้ไงต้นมันจะโตอะ
ทุกคน ทุกคนมีคำถามขนงเขาเป็นญาติใคร ระหว่าง
ไม่ใช่ผักกาดขาวแน่
คะน้ากับผักกาด
น้ากับกระหล่ำ
กะหล่ำ
เออคะน้ากับกะหล่ำ
ไม่ให้ผักกาดแน่นอน
มันเหมือนเป็นกะหล่ำแบบมินิคูเปอร์อะ
เออ
ลูกแม่เวลาที่ไปซื้อตลาดอะเวลาแม่จะให้ซื้อขนงอะ
มันเหมือนกะหล่ำมินิแต่ว่ารสชาติเหมือนคะน้า
อืม
เออ
แม่จะบอกว่าให้ซื้อ ลูกกะหล่ำ
หรอบ้านเราเรียกขนง
ถ้าเขาพูดว่าลูกกะหล่ำ เราจะรู้ว่าลูกกลมๆเล็ก
แต่คือเช่น แต่คือ
เราไปบ้านเพื่อนที่วังน้ำเขียวเขาเรียกข้าวโพดแออะไรวะข้าวโพด
แต่คือเป็นขแขนงที่แบบ
ๆเขาพูดเอ
ใหญ่มาก
ข้าวโพดอ่อนเรียกข้าวโพดแอ
ภาษาเขา
อืม
ผักกาดขาวหน้าตาเป็นไง
อะไรนะ
ผักกาดขาว
ที่เรากินกับเมี่ยงปลาน่ะ
ไม่ใช่นี่ ไม่อย่าไม่บอก <laughs> คุณ
อ้าวไม่รู้
ไม่รู้จัก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วอันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> เอาปะ
คือทางเราอ่ะเป็นคนที่ไม่รู้ชนิดผักทุกคนผักกาดกับผักกาดกับ
ไม่
คะน้า
บอกสิ
แยกไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่า เกิดมาชีวิตนี้รู้แต่ข้าวโพด
อืม เออ
ที่แยกผักกาดขาวกับกะหล่ำปีไม่ได้
บอกที่บ้านปลูกแต่ข้าวโพด
เออ
เออ
ดิฉันแยกผักกาดขาวกับกะหล่ำปีไม่ได้
อ๋อ
อืม นี่ค่ะ ครบแล้วใช่ไหมคะ3 เมนูที่เราสั่งไปนี
รสใหญ่เบิ้ม กิ่นให้หมดเลย
ปริง ขึ้นเอฟเฟกต์เองนะคะเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อเอฟเฟกต์ต้องขึ้นเอฟเฟกต์เองว้าวอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวจะซื้อกระดิ่งมาตี
ทุกคนสำหรับ
กรอบเยอะแยะเลยอะ
อาหารร้านนี้นะคะก็ โดยรวมนะอาหารเขารสชาติใช้ได้นะคะแต่ว่า3อย่างที่สั่งมาเนี่ยเราว่าไข่ตุ๋นน่ะอร่อยที่สุดนะคะทุกคน
ใส่ถุงกลับบ้าน
ขนงเขาต้นใหญ่ไปนิดนึงนะ เคี้ยวไม่ขาด สำหรับร้านนมนะคะก็รสชาติดีนะคะทุกคนใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมอุดหนุนน้องนะคะสำหรับร้าน Fresh Milk นะคะทุกคนก็มีเบอร์ให้ในคลิปแล้วนะคะแล้วก็มีหน้าร้านให้ในคลิปแล้วนะคะหากถ้าใครผ่านมาก็อย่าลืมแวะอุดหนุนน้องเด้อโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็หมดไปละ1วันสำหรับ ตลอนกิน in โคราชนะคะแล้วตอนนี้ก็อิ่มละง่วงแล้วนะคะขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะคะโอเคหากถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน Good night จ้า